อ่าก็ ก็สวัสดีนะฮะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสามแล้วนะเดี๋ยวเห็นปะ นี่นะ ก็เป็นวันที่ผมจะ ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะครับสามวันสองคืนด้วยกันนะ โดยเจ้านี่นะฮะขี่รถไปเองนะครับ จุดหมายแรกคือจะเดินทางไปขึ้นโป๊ะข้ามฟากนะฮะ ใช้เวลาขี่ไปถึงสองชั่วโมงด้วยกันนะ ก็ อันนี้สั้นๆกันละกันมันมืดอยู่ไม่รู้จะ ถ่ายอะไรนะครับมันมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยว ถึงที่ไหนแล้วจะอัปเดตเป็นช่วงๆนะครับ อ่ะ นี่นะฮะก่อนจะออกเดินทาง แบบจริงๆจังๆนะก็ มาแวะสักการะพ่อพญาวิชัยนะครับ ประวัติพ่อพญาวิชัยเนี่ยน่าสนใจมากนะใครที่ยังไม่รู้ก็ ไปตามกันได้นะขอไปไหว้ท่านก่อนนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม เขื่อนสิริกิติ์นะอันเนี้ย แต่ว่า ช่วงนี้น้ำมันลงนะก็เลย เห็นเป็นพื้นดินอย่างนี้แหละนะ นี่สวยงามนะครับนี่เป็นช่วงเช้านะ ก็เวลาตอนนี้ เจ็ดโมงสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปดนะฮะเดินทางมาสี่สิบนาทีแล้วจากเขื่อนสิริกิติ์นะฮะมาแวะกินข้าวนะฮะนี่ไก่ทอดของแม่ นะแม่ทอดให้เมื่อคืน อ่ะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับได้เดินทางต่อ นี่นะฮะขับรถมาหกสิบแปดกิโลเมตร แล้วนะครับอ่ะตอนนี้อยู่ที่ ปั๊มน้ำปาดนะฮะ เวลาตอนนี้ก็ แปดโมงห้านาทีนะฮะจะออกเดินทางละ นะครับ ก็ อันนี้เดินทางมา ไกลพอสมควรนะตอนนี้เป็น เวลา โอ้ยเห็นไป เก้าโมงยี่สิบสี่นะฮะ ก็มาถึง ปากน้ำแล้วนะรอ โป๊ะข้ามฟากมานะครับตอนนี้โป๊ะยังไม่มาเลย นะฮะ เดินชมอะไรรอไปก่อนนะฮะ นี่ นานเหมือนกันนะขับรถมาเนี่ยประมาณ สี่ชั่วโมงนะฮะออกตั้งแต่ตีห้ามาถึงนี่ เก้าโมงครึ่งอ่ะ เออ นี่นะฮะแม่น้ำน่าน เฮ้ยดูดิ นะครับขึ้นมาถึงนี่เลยนะฮะ ภาพมันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะผมเดิน ค่อนข้างแรงนะฮะ นี่ สวยมากทุกคน เขาบอกว่า ข้ามแพไปใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะ เออ เป็นไงค่อนข้างสวยนะฮะ อันนั้น บ้านกลางน้ำ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ มันอยู่ในน้ำด้วยนะน่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปรอข้างบนนะฮะ โป๊ะยังไม่มา เขาบอกว่ารอแป๊บเดียวนะคนแถวนี้เขาบอกนะครับ เขาน่าจะอยู่ในแพกันนะครับ เฮ้ย <laughs> ก็ ไง ตัดสินใจที่จะมาลงโป๊ะดีกว่านะเพราะว่า มันข้ามไปเลยเว้ยคือแบบขี่ตรงไปถึงน่านเลยนะ ถ้าผมเอารถขี่ไป คงแย่นะฮะแล้วป่านนี้ก็คงยังไม่ถึงเลย นะครับก็เลยเลือกมาแบบนี้ดีกว่า นะ เร็วกว่าประหยัดกว่าด้วย นะครับ เติมน้ำมันตอนนี้หมดไปเยอะแล้วเนี่ยประมาณสามร้อย แค่ค่าน้ำมันนะ แล้วเขาเลี้ยงหมาเยอะมากนะทุกคนดู มีตรงนู้นอีกตัวนึงเห็นปะ นะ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  นี่แล้วก็มีตรงนู้นอีกตัวนึง ฮะ แล้วข้างบนนี้ ยืนดูอะไรนะ หมาน้อยหมาน้อย
ฮะ
ยิ้มหน่อยลูก ทักทายผู้ชมหน่อย ไม่มองครับเมินเมิน ฮะ เออ แถวนี้เขาเลี้ยงเยอะนะ ตัวแบบเนี้ย ตัวตึงตัวตึง อี สัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกเป็นยังไงครับบรรยากาศที่นี่ ไม่ตอบแหละสงสัยเขินกล้อง นะแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรอโปมาแค่นั้น นะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูอีกที นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในโป๊ะข้ามฟากแล้วทุกคนเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะฮะ อ่าตรงนู้นก็เป็นน่านแล้วนะ เออ นี่เอารถขึ้นมาได้นะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงนะเดี๋ยว เก้าโมงห้าสิบแปดจะสิบโมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดู ให้ดูนี่นะฮะ ร้อย ยี่สิบห้ากิโลนะฮะขี่มานะจาก บ้านถึงนี่นะครับ ใช้เวลาสี่ชั่วโมงด้วยกันนะ อ่ะนี่นะท่านผู้ชมข้ามมาฝั่งหน้าเราเด้อ นี่ตอนนี้ก็เฮ้ยอยู่ไหน สิบโมงสิบเจ็ดนะก็เกือบ ยี่สิบนาทีนะแต่ว่าไม่ถึงหรอกจริงๆโป๊ะเร็วมากนะครับ นี่ถึงจังหวัดน่านเนี่ยเซตเป็น ศูนย์กิโลแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปที่วัดภูมินทร์กระซิบรักก่อนนะฮะ ประมาณร้อยกิโลเดี๋ยวจะถึงแล้วจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม อ่าตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดวินาทีด้วยเมื่อกี้ อยู่ที่วัดบ่อแก้วนะฮะน่าจะ ถึงน้ำหมื่นแล้วนะ ขี่รถมา ประมาณ เดี๋ยวเปิดให้ดู ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ เหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลนะ จะถึงวัดภูมินทร์นะครับ อ่ะมีแวะเซเว่นซื้อของกิน จะเดินทางกันต่อแล้วครับ โอเคท่านผู้ชมก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับวัดภูมินทร์นะ นี่บ่ายโมงพอดีขับรถมาร้อยกิโลทุกคน โหกว่าจะถึง แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเจอร้านอาหารตามสั่งนี่เลยทุกร้านนะฮะ จอดไม่ได้ อ่ะก็ วันนี้นะฮะต้องเขาบอกเลยว่า จุดเด่นของวันนี้ก็คือนี่ อ่า หุ่นกระซิบรักนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปในวัดกัน นะครับ นี่ ดอกไม้ธูปเทียน ยอดสวยมากเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันนะครับ มาไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่นะเขามี ศิลปะ เขียนบนผนังด้วย นี่ สวยเลยทุกคนดูดิ จะเป็น แบบว่า เขาเรียกว่าภาพอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าภาพอะไร
ภาพวาดฝาผนัง
เออนั่นแหละนะฮะภาพวาดฝาผนังสมัยก่อน เนี่ยมีรอบเลยนะทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่ามีนะฮะ นี่ ก็จะมี การหลุดลอกไปบ้างนะ เอ้ยอันนั้นน่ากลัว นี่ นะอันนี้ก็จะเป็นการลบแล้วมั้ง คิดว่า มีวงปี่พาทย์นะฮะ นี่ เฮ้ยอันนั้นสงครามเทวดาเหรอ ข้างบนนั้น น่าจะใช่ คือบอกไม่ถูกนะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นนะเขายืนถ่ายรูปกันนะเนี่ยเป็นรูปนี้ นะรูปนี้ เนี่ยรูปไฮไลท์นะฮะ คนยืนถ่ายรูปเต็ม นะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็จะออกละ อ่าเดินออกมาแล้วนะฮะ อี อี เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนี้กัน นะฮะ นี่ ไม่รู้ว่าออกได้ไม่ได้ทางเนี้ยเฮ้ยออกได้เดี๋ยวเดินออกทางนู้นเลยนะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้นะ นี่รถจอดอยู่นี่ เดี๋ยวจะออกทางนู้นนะฮะ นี่ให้ดูภายนอกนะฮะ มีพญานาค สองตัวนะ แล้วเขามีถนนคนเดินด้วยนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ แต่ไม่รู้เขาจัดตอนไหนแล้วก็จัดตรงไหน ถนนคนเดินอยู่ตรงไหน
มันตั้งสี่โมงเย็น
ตั้งสี่โมงเย็นน่ะ นี่เพิ่งจะบ่ายโมง นะฮะ แล้วจะมาปะ
ไม่ทันหรอกถ้ามา
โอ้ยแต่ก็อยากเดินน่ะ
ซึ่งใน
ก็หาที่เที่ยวเรื่อยๆอะ
การ ยกระดับ องค์ความรู้ของสลาในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ภายใต้โครงการเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขัน และการยกระดับ
เมื่อเดี๋ยวไปหาที่เที่ยวเรื่อยๆนะฮะรอสี่โมงแล้วจะวนมา
ครับ
ที่ถนนคนเดินนะครับ
ของเขานะครับก็จะประกอบด้วย
อ่าไอ้
องค์ความรู้
นี่วัดภูมินทร์
ต่างๆนะครับในเรื่องของ การขับเรือนะครับการแข่ง
นะฮะเดี๋ยว
ขัน
ไปดูที่เที่ยวต่อไป นะครับ นี่ก็เวลา บ่ายสองห้าสามนะฮะมาถึง บาหลีน่านนี่ เจงไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะมา สั่งน้ำกินแป๊บหนึ่ง นะ วิวสวยมากตรงนี้ ดูดีดูดี ดูดีเอาเรื่องจัด นะ มีชิงช้าเดี๋ยวไม่ต้องกลัวขาดนะดูดิ เชือกมันล่ม ไป เขานั่งก่อน ไม่แกว่งนะทุกคนเผื่อมันพลาดพลั้งนะเราจะได้ลงไปอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ แกว่งเบาๆพอ นะ สวยมากตรงนี้ แต่ว่าขี่ไปอีกหน่อยเนี่ยจะไปถนนหมายเลขสามได้นะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โล แต่ว่าไม่ไปละ เดี๋ยวจะย้อนกลับไปถนนคนเดินนะครับเพราะเรา จองกระโจมไว้ที่ ดอยเสมอดาวนะฮะ ต้องกลับไปที่นั่นให้ทัน ก่อนที่มันจะมืดนะครับมันจะขับรถยากนะ ทางคดเคี้ยวมากระหว่างมาเนี่ย ช่วงเช้าก็โคตรหนาวนะ พอเวลา ก่อนจะถึง ก่อนจะถึงอะไรวะ ที่ขึ้นโป๊ะก็ ทาง คดเคี้ยว เลยไปเลยมานะฮะ ข้ามฝั่งมาก็เจอทางคดเคี้ยวอีก <laughs> นะฮะก่อนจะเข้าถึงตัว หมู่บ้านได้แต่ละทีนะ โคตรลำบากนะครับ เออ คิดสภาพตอนกลับโอ้โหแบบ ประมาณมานี่ก็ สองร้อย สามร้อยโลได้แล้วมั้ง แล้วต้องขี่กลับอีกสภาพรถตอนนี้ก็คือไม่ดีเลยแย่ละ หาร้านซ่อมก็ไม่ได้นะวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> นี่ วิวสวยมากตรงนี้ครับ อ่า เฮ้ย
แต่งหนังว่ะ
น้ำ อ่ะเดี๋ยวกินน้ำกันเดี๋ยว จะไปถ่ายรูปนะฮะอุ้ยโคตรคมอ่ะมอคค่า